เขียวขาดเพิ่นเอิ้น เขียวขาด สิพ่นเข้าไปอีกอยู่นี่ เพราะว่ามันเป็นดอกน้อยๆ
พี่น้อง
ที่มาฮอดได้ของพ่อใหญ่ร่องนั่น มันเป็นนั่น
ไป ขี้ดินเนาะมันออกจากขานะครับ ปิ้งแล้วมันก็สิยุบลงนะครับ ก็สิได้หน่อยกว่านี้ ก็สิพอดีซุปแซ่บนะครับ นี่หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ
อันนี้
เห็นบ่พี่น้อง เห็นอยู่ เอานั่นละ
นั่นละ ขาดเพิ่นเอิ้น เขียวขาด อันนี้หากมันขึ้นหมดเนาะ เราว่าเขียวขาด ผู้เฒ่าเขาว่าหัวเด็กน้อย
ตัวน้อย ตัวเด็กน้อยเด็กดาก
เขียวขาด
โอ้ ผมขอไว้ครับ
อันแม่งใจลื่นๆ อยู่ไปหา
คุยคุยคุย
จะรุ่นนี้เลย ก็จะมีการ
น้องคุย น้องคุยดีคุยดีคุยดี
พ่นเข้าไปอีกอยู่นี่ เพราะว่ามันเป็นดอกน้อยๆ กัน แล้วมันพ่น
โอ้ ระวังข้างหลังนะยาย
ที่หมู่เฮาได้
เนี่ย พี่น้อง
ที่หมู่เฮาได้ของพ่อใหญ่ร่องนั่น มันเป็นยามมันบ่ทันพ่น พ่นยามคืน มันเป็นดอกบาน
ไป นี่นะครับ หลังจากที่เราได้มาได้เก็บเห็ดแล้วนะครับ แม่ นี่นะครับ หลังจากที่เราได้มาแต่เก็บเห็ดแล้วนะครับ ก็ความเอาอันขี้ดินเนาะมันออกจากขานะครับ นี่ มันก็จะเอาขี้ดินออกจากขา เอาไว้แต่ซุปมันมายาย ก็สิเอาไปล้างอีกทีนึงนะครับ ล้างสะอาดๆ แล้วก็ห่อด้วยใบตองแม่นบ่ ที่เราเคยเห็นเนาะ
มันดอกน้อยมันปิ้งบ่ได้ คือเห็ดปวกหยวก เห็ดปวกหยวกมันดอกใหญ่มันปิ้งได้ เห็ดปวกนี่ต้องเอามาพันซะก่อน
ไปนะครับ
ก็ห่อใบตองอีกจังนึง
เดี๋ยวเฮามาปิ้งแล้วมันก็สิยุบลงนะครับ ก็สิได้หน่อยกว่านี้ ก็สิพอดีซุปแซ่บนะครับ
หมกหัวหอมใส่ เป็นหอมๆ หวาน
ๆ บ่คาดคิดเนาะ ไปขุดขี้โปมเนาะ มันหมด มันมีมาจั่งใดบุนี่ มันยามเกี่ยวข้าวเด้พี่น้อง ตอนนี้นะ
แม่นน้อยๆ อยู่ก็มีเด้อพี่น้อง ไปเก็บเด้อ
นะครับ ยามเกี่ยวข้าวเด้นี่ มีเสยนะครับ ไปขุดขี้โปม เอ้า
ดอกก็พอเกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวมาติดตามตอนเฮาซุปกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิออกมาหน้าตาเป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่นะครับ ซุปเห็ดปวก ปวกหยังนี่ยาย
ปวกจิก
ปวกจิกนะครับ มาลุ้นกันเลยครับ หลังจากที่เฮาได้ห่อใส่ใบตองนะพี่น้องนะ เฮาก็มาปิ้งนะฮะ เนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าให้มันสุกๆ กว่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะตาย ตายเบื่อนะครับ
จะเบี้ยตาย
มันจะเมานะครับ มันจะ
ทุกอย่างให้มันสุก
นี่นะครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเฮามารอตอน
มันสุก
มันสุกเสร็จ สุกแล้วถ้าตำนะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ หลังจากเฮาไปขุดขี้โปมนะครับ ขี้โกง <laughs> มานะครับ เฮาก็ไปได้เห็ดตัวนี้มานะครับเนาะ เก็บมาเรียบร้อยนะครับ
ได้หลายๆ ได้เท่านี้ล่ะ หมกแล้ว
หมกแล้ว นี่เด้อพี่น้อง มา มันก็สิเป็น เห็นบ่นี่พี่น้อง สุกแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะ มันก็บ่ถือว่าให้มันแห้งโพดนะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ นี่ นี่
คันเฮาบ่เฮ็ดใส่จังซี่มันก็หลุด
วัตถุดิบเฮานะครับ นี่แม่ก็สิเผาพริกไว้แล้วนะครับ แต่ว่าบ่ได้เผาคักปานใดนะ เผาแบบเพิ่มๆ จักหน่อย
สุก
หัวหอม หัวหอมเฮานี่แหละนะครับ มาเบิ่งวิธีการเราสิซุปเห็ดนะครับ พี่น้อง
เป็นตาก
เอา วาง มาใส่เห็ดเข้าไปเด้อบัดนี้เนาะ โอ้ ใส่หัวหอมก่อน
หัวหอมเผา จะหอม หอมก็หอมต้น
สิว่าเป็นว่าเป็นบ่อก็ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันช่วงเกี่ยวข้าวเนาะยายเนาะ บางคนน่ะเพิ่นเกี่ยว เพิ่นใส่รถเกี่ยวน่ะ ข้าวดอกเพิ่นน่ะ เพิ่นจนขึ้น จนตากจนขายแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้อันเขาเอิ้นว่าข้าวกลางบ่
ข้าวกลาง
ข้าวกลางกำลังสิแก่นะครับ กำลังสิแก่ ตอนนี้ฮวงมันกำลังก้มนะครับ ฮวงกำลังก้ม เอิ้นว่าน่าจะเป็นกำลังช่วงเป็นข้าวเม่านะครับ
วันที่ 25 26 เกี่ยวได้แล้ว
พี่น้องมันอยู่ซื่อเห็ดมันออกไหม หน้าโคกนะครับพี่น้อง หน้าโคก งงเลยนะครับ ไปขุดขี้โปมนะครับ เพราะว่ามันแล้งคักจนแบบว่าจนขี้โปมมันเริ่มมาเฮ็ดฮูนะ ออกเสยนะครับ งงเลยนี่นะครับ หน้าตาในการ ซุปมันก็จะเป็นประมาณนี้ สีเหลืองๆ ส้มๆ บักพริกนะครับพี่น้อง เฮาก็สิโขลกให้มันหัวหอมกระจายนะครับ เพื่อความหวานมันจะได้เกิด แม่นบ่ยาย
หอมก็หอม หวานก็หวาน
คันบ่มีผักหอมอันใบที่มันเป็นผักหอมบั่ว ผักหอมอันป้อม หรือว่าผักอันที่เพิ่นภาคกลางเพิ่นเอิ้นผักชี เฮาก็บ่เป็นหยังนะครับ ใส่ตัวนี้แล้วก็แล้วนะครับ หอมคือเก่านะครับ มา บัดนี้เฮามาใส่เห็ดพี่น้อง เฮาได้ตัดบ่ บ่ได้ตัดนะพี่น้อง ใส่เลยว่าซั่น เดี๋ยวเราไปเอาจองเอาหยังก่อนนะครับ เตรียมภาชนะ
ใส่เห็ดไปเลย
อ่ะ เอาใส่ ใส่ ครับ นี่เอาไปเลยสิเลยพี่น้อง ตำให้มันแหลกบ่บัดนี้
ตำมันแหลก
อยากซอยเด้ <laughs> เป็นผู้ซอย เอา ระวังเด้อนะ มันนิ่น ลุมลงหั่นก็แนมหน้ากันพอดี
นั่นบ่แข็งแรง
นี่แหละ นี่พี่น้อง ตำแหลกๆ จังซี่เลยนะครับเนี่ย เอามันละเอียดละเอียดนะครับ คล้ายๆ เขาจะป่นปลาคล้ายๆ กันนะครับ เฮ็ดให้มัน อันนี้ก็อีกภาษาหนึ่งเอิ้นว่าป่นเห็ดนะครับ ซุปเห็ดกับป่นเห็ดอันเดียวกันนะครับ คล้ายๆ กัน
อันเดียวกัน คันอยากให้มันแซ่บหลายก็
ใส่ปลานำ
ซุปปลามาใส่
ปลาทูได้บ่ ปลาทู พวกปลาทู
ปลาทูมันบ่แซ่บคืออันปลา
ปลาค่อ ปลาดุกเขานี่บ่
พวกปลาดุก
ปลาบ้าน
กบก็ได้
อ๋อ ใส่กบก็ได้ ไม่ธรรมดา
ปิ้งแล้วก็มาฟักตำใส่กัน อันนี้ก็มีรสหวาน
นี่นะพี่น้อง มาเบิ่งความละเอียดของมันนะครับ ตำ ตำ ตำพี่น้อง กำลังเหยาะยางไงนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะแหลกแล้วนะครับ
จะดึงค่ะ
อีกดอกหนึ่งอยู่เทิงยาย บ่ทันแหลกนะ จังซี่เลย อันนี้ปีนี้เฮาได้กินนี่ อันนี้เทื่อที่สองแล้วนี่เนาะ เทื่อที่แรกนั่นเก็บไปแล้วพี่น้อง อันนี้เทื่อที่สองนะครับ บ่ธรรมดานะนี่ เอา ตำ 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 ว้าว แซ่บๆ เลยนะพี่น้อง อันนี้เฮาใส่หยังแหน่เครื่องปรุงมัน
ใส่น้ำปลา ผงชูรสนี่แหละ ปลาแดก
ปลาแดกใส่ยังไงบ่
ใส่
โอ้ พี่น้อง ปลาแดกสูตรแม่บัวเฮ็ดเองนะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งตอนปรุงนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำปลานะครับ นี่ ใส่ลงไป บ่ใส่หลายบ่ เดี๋ยวมันเค็ม โอ้ อายิโนะโมะโต๊ะนะครับ บ่ธรรมดา ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยนัวหน่อย ว่าซั่นว่า แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ นี่สูตรเฮาหมักเองนะครับ โอ้ เราจะเปิดหอมห่วยๆ นะครับ ทอดปลาแดกได้ไหมเนาะ <laughs> แซ่บ ทอดปลาแดกใส่หัวหอมนะครับ ใส่กระเทียมเพิ่นร่อนดีๆ แล้วเพิ่นมาใส่ แซ่บ
ตำหัวหอม
เดี๋ยว
หมกเผาดีหอม
หมกปลาแดก นะ ให้ไปเอาน้ำมาใส่อีกแป๊บนึงนะครับ
น้ำซุป น้ำ
ใส่น้ำลงไปนะครับ เพื่อหยังนะครับ เพื่อหนึ่ง มันบ่ข้นโพดเนาะ มันจะบ่เหนียวโพด
มันจะ
เวลาเฮากินมันก็สิง่าย อันข้นโพดมันก็จั่งใดล่ะ แล้วแต่คนมักนะพี่น้องๆ
บางคนก็ใส่หลาย
ถ้าลางคนก็มักจ้ำเอาคือป่นนี่นะครับ ว้าว
มัน
บ่ทันได้เค็มปานใด ใส่น้ำปลาลงไป
หวาน หวานมันไม่ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้อง
ถ้ามีหัวหอมเฮาก็มาโรยหน้า เฮ็ดให้มันน่ากินขึ้นกว่านี้ก็ได้ครับ แต่อันนี้เฮาบ่ได้เข้าไปในบ้านนะครับ นี่แหละ ใส่แบบนี้เลยนะครับ ซุปแบบเขาเรียกว่าแบบบ้านๆ นะครับ เอา เดี๋ยวใส่ถ้วยนะครับ มาละ มา ใส่ถ้วยครับพี่น้อง ครับ นี่เลย ซุปเห็ดปวก ว่าซั่น ปวกจิกนี่เนาะ
ปวกจิก ปวกหยวก
ปวกจิก
ตัวนี้ ปวก
เห็ดปวกจิก มาเบิ่งกันพี่น้อง
แกงเครื่อง
นี่ละนะครับ จะแซ่บนะ มีความเค็ม ความนัว ความหวานอยู่ในนี้นะครับเนี่ย แซ่บ นัว ผงชูรส หอม ตอนนี้มันหอมแล้วนี่ เพราะว่าเฮาปิ้งเอานะครับ มันใส่แบบใบตองปิ้งมันจะประมาณนี้นะครับ แต่บางคนน่ะนะครับ คันเพิ่นเฮ็ดพิถีพิถันแน่ คันอยากให้มันแซ่บนะ เพิ่นจะเอาใบข่านะครับพี่น้อง มาห่อแล้วปิ้ง มันจะหอมกลิ่นใบข่านะครับ แต่แซ่บ แต่แซ่บเด้อนะครับ กินข้าวนำกันเด้อบาดพี่น้อง ครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามคลิปวิดีโอนะครับ ของช่องนัดบ้านเฮานะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ นะครับ บ่ควรพลาดนะครับ